อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกลกากๆให้ดูหนึ่งกลใครมีแบงค์มั่งใครมีแบงค์มั่งมีแบงค์มั่งอ้าวนี่เหรอโอ้โหเหมือนเตรียมกันมา
โอ้โห
นี่มาดูใกล้ มาใกล้ไม่สิบให้ดูเลยเลขท้ายของตัวเลขอะไรจำไว้นะเลขท้ายของตัวเลขหกสี่นะจำไว้ดี
แล้วแล้วแล้วรู้ได้ไง
อะไรนะ
แล้วรู้ได้ไง
รู้อะไร
รู้รหัสได้ไง
ดูดิ แล้วมึงครับนี่แทงไปข้างในอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ยขาดแล้วเฮ้ยยะ
นี่ อย่างนี้เลย
เฮ้ยขาด
นี่ดูดิ
ปั๊บ
นี่อ่า ให้ดูแบบแบงค์เดิมไหมหกสี่ไหมแบงค์เดิมนะอ่าลองเช็คดูดิมาใกล้มาใกล้
<laughs>
เช็คดูเลยขาดไหม
เช็คดูขาดไหม
ขาดไหมเช็คดูเลยขาดไหม
เอ้ยไม่ขาดครับผมดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นหกสี่ย้ำว่าหกสี่
อ่า อ่าลองอ่าลองดูปากกาเขียนได้ไหม
ปากกาเขียน
อ่าลองเปิดดูมีปกติไหมมีอะไรไหม
ปากกาเขียนไม่ได้ครับอ๋อเขียนติดแล้วติดแล้วติดแล้วมือเปื้อนเหงื่อนี่บางทีไม่มีอะไรเลยปากกาเขียนได้ปกตินะปากกาธรรมดาเนี่ยเขียนได้ปกติ
หมึกหมดหมึกหมด เออนี่นะอ่า
หกสี่ย้ำอีกทีว่าหกสี่ดูใกล้ๆอีกทีหกสี่อีเอาอีกสักครั้งไหมอีกสักครั้ง
อ่าไม่ไม่ขาดเออ ปากกา อ่าพอแล้วอีกครั้งเดียวพอแล้ว
อีกสักครั้ง
นี่เลยเห็นไหมปากกาไส้ยาวๆปกติเลย
หกสี่อ่า ถ้าถ้าถ้าผมแทงเองอ่ะ
อ่า อ่าลองแทงดูด้วยอ่าลอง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 เฮ้ยลองดูได้ลองดูได้กู
<laughs> ขาด ไม่เอาขาดเลยแหละ
กูมีเทคนิคพูดสามคำพอ
ว่า
จงไม่ขาด
ขาด
ลองดูจริงๆนะ <laughs> จับให้อ่ะอ่ะเร็วตรงนี้นะอย่าโดนอ่ะพูดสามทีใกล้ๆเดี๋ยวมาใกล้ๆเดี๋ยวใกล้ๆ
ถ้าถ้าขาดอ่ะ
จงไม่ขาดมึงพูดกันอีกก่อนนะแทง
จงไม่ขาด
อ่ะแทง อ่ะ
ไม่กล่าว
ดูกันนะไม่ไม่แทงตรงนี้นะพระองค์นะเดี๋ยวแทงตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดราม่า
อ่าบอกว่าจงไม่ขาดนะพูดเลยพูดก่อนจงไม่ขาดเออแล้วมึงลองแทงดู
จงไม่ขาด ยี่สิบก็เงินนะ
ไม่เกี่ยวไม่ใช่เงินกู
เงินผมนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เงินกูอ่ะ
จริงปะเนี่ย เอ้ย
เออมึงเลยลองดู <laughs> ลองดูลองดู
ไม่แทงดีกว่า เอาแทงให้ดูแทงแทงเอง
มึงลองดิกูแทงให้ดูไปแล้วเมื่อกี้
มันขาดนะ
มึงก็ลอง
เบิกใครได้บอกก่อนเบิกใครได้ก่อน
มึงก็ลองดิ
ไม่ไม่ลองอ่ะ
ไอ้กูเขาแบงค์หายให้
อ่าโอเคพูดแล้วนะครับทุกคนดูพยานนะฮะ
อ่ะ
จงไม่ขาด อืมมัน
ไอ้สัส
ทำใจไม่ได้ว่ะ
แทงก็ตี
แทงดิแม็กมาแทงดิ
ไม่ใช่เงินนี่มึงมึงเจ้าของเงินเงินนี่แทงเลย
แม็กมาแทงดิ บิ๊กแทงทำใจไม่ได้แม็กมาแทน
เอาเร็วแทงเลย
มันทำใจไม่ได้เจ้าของเงินอ่ะ
เอาเร็วแทงไปเลย
พี่บิ๊กแทงหน่อยพี่
จงไม่ขาดมึงก็ลองนิดนึงก่อนดิ พอแค่นี้ เป็นคลิปไม่มีอะไรมากให้ดูฮ่าๆโอเคขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม รับประกันไหมบอกก่อน
มึงต้องพูดก่อนว่าจงไม่ขาด
คนนี้คนแทงอ่ะ
อ่าจงไม่ขาดอ่า
จงไม่ขาด
ลองแทง
อ่ะ
อ่าลองแทง
ไอ้ยี่นี่แทงจริงไง
เอาจริงดิ
ไอ้เหี้ยลอง
แล้วถ้ามันขาดล่ะ
มันไม่ขาดมึงต้องท่องก่อนดิจงไม่ขาด
จงไม่ขาด
เออจงไม่ขาดอ่ะเราลองแทงดู
เออเอายังแทงแรงปะเนี่ย
แล้วแต่มึงเลย
เอานะหนึ่งสอง
อ๋อไม่ใช่มึงอะพูดคาถาผิด
อ๋อมีอีก
มึงแทงไปเออ
ต้องพูดว่าไงบ้าง
จงไม่ขาดนะเอาอย่างนี้
ไม่ขาดนะ
เออเอาใหม่อีกที
<laughs> พี่ชามันขาดนะ ดีมันยั้งมือนะ ถ้ามือหนักไม่เหลือนะ มันขาดนะ
โอเค ไม่กลวันละคลิปพอโอเคช่องใหม่
ไม่ไม่
รายการใหม่
ไม่เคืองเคือง